สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The Justice Nine of Swords ไพ่ Devil นะครับ ไพ่ The Hangman ไพ่ Strength ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันต่อนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่ The Moon สี่ดาบ ไนท์ถือเหรียญ อัศวินถือดาบ แล้วก็ไพ่หนึ่งไม้ ไพ่อิทธิพลใต้สำรับได้สามถ้วย ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ negative นิดหนึ่งคือไพ่ Devil นะครับ ไพ่ Devil เนี่ยมันก็เป็นไพ่ที่แบบเหมือนก็ดีดีบ้างก็มีนะครับไพ่ Devil เนี่ย แต่มันก็ส่วนมากจะเป็นไพ่เสียซะมากกว่าเนาะ ไพ่ดีของ Devil มันก็มีนะ ถามว่า Devil เนี่ยข้อดีคืออะไร ข้อดีแปลว่าเขาอาจจะแบบเหมือนให้ความสำคัญกับเรามากขึ้น รักเรามากขึ้น หึงเรามากขึ้น ให้ความสำคัญกับตัวเรามากขึ้น มันเลยทำให้เขามีความรู้สึกที่มีความแบบหึงหวง ระแวง ความรู้สึกอะไรแบบนี้ครับ ค่อนข้างเหมือนกับมีโอกาสมีแนวโน้มของสิ่งที่ดีตรงนี้ได้ แต่ส่วนมากมันก็น้อยเนาะ ส่วนมากมันก็จะเป็นลักษณะของการที่ตัวเราเองมากกว่าหรือเปล่าที่หึงหวง แล้วก็ระแวงกับความรู้สึกของเขามากกว่าแบบนั้นเป็นต้น เพราะว่าไพ่ Devil เนี่ยมันคือไพ่ของความรักซ้อน รักทางเลือก Third Party สิ่งต่างๆ แล้ว Devil เนี่ยนะครับมาพร้อมกับไพ่สามถ้วย จริงๆสามถ้วยมันคือไพ่ดีมันคือไพ่เฉลิมฉลองฉลองไพ่ของความรู้สึกในเรื่องของข่าวดีนะครับ หรือการมีแบบอะไรที่มันเป็นการเปิดหูเปิดตา การมีความรู้สึกใน ทางเดียวกันมากขึ้นน่ะมันคือการเฉลิมฉลองกันและกันนะครับแต่ถ้ามันมาพร้อมกับ Devil มันกลับกลายเป็นการเฉลิมฉลองหรืออะไรที่มันเป็นอีกฝ่ายหนึ่งซะมากกว่ามันเลยเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะไม่ถูกเติมเต็มหรือเราอาจจะถูกเหมือนกับทรยศหักหลังมีปัญหานะมีประเด็นมีความรู้สึกที่แบบ มีความรู้สึกที่เป็นความรักที่มัน third party อะครับเกี่ยวข้องมากกว่าอะไรแบบนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยคือไพ่ขึ้นมาสามถ้วยกับ Devil เนี่ยผมให้น้ำหนักประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะมี third party แต่อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะยังไม่ใช่ third party แต่มันอาจจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะยังดูไม่ชัดเจนมากกว่าอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เนาะดังนั้นเนี่ยไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าทำไมถึงไม่ชัดเจนรู้ไหมครับจริงๆแล้วอ่ะมันมีไพ่ The Moon มาด้วยผมไม่แปลไพ่ใบเดียวเพราะถ้าเกิดแปลไพ่ใบเดียวเนี่ยแปลว่าความรักซ้อนชัวร์ๆมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะเราทายดวงโดยรวมเราไม่ได้ทายดวงส่วนตัวเราจะมาบอกว่าแบบเออคุณมี third party ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยไม่ได้เพราะว่าดวงโดยรวมเนี่ยมันจะอาจจะต้องลดทอนนะครับคุณความดีและก็ในลักษณะของดวงที่ร้ายไปด้วยนะครับมันก็เลยอาจจะแบบต้องทายกลางๆนิดนึงเนาะก็เลยแบบเหมือนมีไพ่ The Moon มาด้วย The Moon มันคือสัญชาตญาณมันคือความรู้สึกที่มันอาจจะดูไม่จริง กับในเรื่องของเอ่อสิ่งต่างๆที่เราอาจจะกำลังคิดหรือตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไปอย่างที่บอกว่าถ้า The Moon มาพร้อมกับ Devil แปลว่าบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกที่หึงหวงเยอะเกินไปมีความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากเกินไปมีความรู้สึกที่แบบ หลงไหลความรู้สึกกับเขามากเกินไปการที่คุณหลงไหลไม่ได้แปลว่าคุณหลงไหลได้ปลื้มกับเขาอย่างเดียวแต่มันแปลว่าความหึงหวงอันนี้ก็คือความหลงไหลอย่างหนึ่งนะครับคือรักมากซะจนหลงอ่ะจนจนแบบเหมือนทำในสิ่งที่ผิดทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือเอ่อใช้อารมณ์กับการตัดสินใจอะไรแบบเนี้ยมันก็คือเป็นความลุ่มหลงบางอย่างเหมือนกันดังนั้นเนี่ยคือเราอาจจะเหมือนมีสัญชาตญาณที่ถูกปลุกเร้าในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกสังเกตดูว่า The Moon นะครับมันถูกปลุกเร้าในลักษณะของการที่ทำให้ Devil เนี่ยกระพือขึ้นมาถามว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นเพราะว่าในจิตใต้สำนึกของคนเราเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะของ ความเป็นเอ่อเขาเรียกว่าสันดานดิบของคนเราเนี่ยนะครับมันจะถูกกดทับด้วยจริยธรรมคุณคุณธรรมอะไรต่างๆจารีตประเพณีถูกทับเอาไว้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเนี้ยนะครับถูกถูกอารมณ์ความรู้สึกของของความรู้สึกของเราเนี่ยมันดีดออกนะครับมันก็ทำให้เราถูกเปิดรับพลังงานในด้านลบเข้ามาจนทำให้เราคิดผิดหลงผิดหรือทำอะไรผิดๆก็อาจจะเป็นไปได้สังเกตดูว่าแมงป่องเนี่ยตัวเท่าตึก แต่น้องหมาเนี่ย ตัวเท่าเท่าเท่าปัจจุบันที่มันเป็นน่ะแต่มีมีไหมครับว่าแมงป่องในโลกนี้จะตัวใหญ่แบบเท่ากับแมงป่องล้านเท่า นะครับมันไม่มีหรอกถูกไหมแมงป่องเท่าน้องหมาก็ยังว่าดูน่ากลัวแล้วอันนี้คือใหญ่กว่าน้องหมาเป็นสิบเท่าอ่ะอืมมันเป็นแต่จินตนาการมันเป็นแต่ความรู้สึกเท่านั้นแหละ The Moon มันจึงหมายถึงสัญชาตญาณความรู้สึกของเราเรื่องเล็กๆเราก็ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยคือไพ่ The Moon นั่นแหละเห็นไหมตามจริงแล้วอ่ะปริศนามันตีอยู่ในไพ่มันลึกมากเลยแต่บางทีแล้วอ่ะนักพยากรณ์ก็อาจจะไม่ได้ดึงตรงนั้นออกมาหมดเนาะเออบางทีมันก็เสียเวลาบางคนก็น้ำผักน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงอะไรเงี้ยพูดเกินไปอุปมาอุปไมยมากเกินไปจริงๆอ่ะคือไม่สนหรอกนะครับเพราะว่าเราก็เป็นแนวนี้อยู่แล้วใครฟังแนวนี้ใครชอบฟังแนวนี้ก็ฟังใครฟังไม่ได้ก็ไปฟังช่องอื่นก็ได้ครับไม่ได้ว่าเนาะคุณเลือกเอาเลยว่าคุณอยากฟังแบบไหน ทีนี้อ่ะไพ่บอกว่าไพ่ The Moon มา The Moon มันคือความรู้สึกที่ถูกปลุกเราขึ้นมาแล้วทำให้เราอ่ะจินตนาการความรู้สึกแม้กระทั่งนอนยังฝันร้ายเลยเห็นไหมเก้าดาบมา เก้าดาบมันคือตกอยู่ในภวังค์จริงๆไม่ได้แปลว่าเราจะฝันร้ายเท่านั้นนะแต่มันแปลว่า เวลาหลับก็ฝันร้ายเวลาตื่นก็ฝันร้ายถามว่าเวลาตื่นฝันร้ายแปลว่าอะไรแปลว่าเราอยู่นิ่งๆเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออมีความรู้สึกที่มีอะไรที่ติดอยู่ในหัวเราแล้วเอาออกไม่ได้แล้วเราก็วิตกกังวลแล้วเราก็เครียดไป มันจะเป็นโรคไมเกรนมันจะเป็นโรคของความซึมเศร้าความรู้สึกแบบนี้ครับนี่คือไพ่เก้าดาบมันเป็นความรู้สึกภวังค์มากเพราะว่ามันถูกส่งเสริมด้วยไพ่ The Moon The Moon เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำร้ายตัวเองมากกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีรักซ้อนโดยที่เราคิดไปเองบางทีมันก็เป็นแบบนั้นได้เพราะความไม่ชัดเจนความนิ่งไปเงียบไปของเขาเนี่ยสี่ดาบสี่ดาบมันแปลว่าเขาอาจจะหยุดนิ่งเขาอาจจะไม่ติดต่อคุณหรือเขาอาจจะมีธุระปะปังแล้วเขาก็ไม่มีเวลามาใส่ใจดูแลกับเราแล้วเราก็คิดไปว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าเพราะว่า The Moon มันคือจินตนาการอยู่แล้วมันคือความรู้สึกที่ไม่จริงอยู่แล้วนะครับมันคือไม่จริงนะถ้ามันจริงแมงป่องต้องไม่ตัวเท่านี้ไงถูกไหมตามหน้าไพ่เขาก็สื่อให้เห็นแบบตรงๆอยู่แล้วผมไม่ได้พูดเองนะเพราะไพ่มันแบบนี้มันมาแบบนี้ถูกไหมครับเราซิงคอนไนกับไพ่แบบนี้ได้เราก็แปลว่าเราอาจจะคิดเองหรือเปล่าหรือบางทีเขาอาจจะแบบคุยกับคนอื่นแต่เราก็แบบเยอะไปจนคิดว่าเขาแบบแบบนั้นแบบนี้จนไปแบบเยอะแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ เอาง่ายๆเราจะมองโลกในแง่ลบอะนะครับจะไม่มองโลกในแง่ดีไงประมาณนั้นมันคือสิ่งที่เราอาจจะต้องพยายามควบคุมนะครับอารมณ์ความรู้สึกนะเพราะคุณจะรู้สึกกดดันมากหน่อยเพราะมีไพ่ The Hangman ด้วยแต่ฟังแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งจิตตกนะครับว่าแบบเออมันไม่มีอะไรดีเลยก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะไพ่บอกว่าถ้าเราคิดมากกังวลเองเนี่ยมันอาจจะทำให้ เราเนี่ยตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากต้องห้อยหัวอยู่แบบเนี้ยนะครับกระอักกระอ่วนใจรู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นวิธีการแก้ไขนะครับวิธีการแก้ไขไพ่บอกว่าเราควรจะต้องพยายามลดในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกและ passion ของเราลงไปบ้างมีไพ่หนึ่งไม้เกิดขึ้นบางทีเนี่ยการที่เรามี passion อะไรที่เยอะเกินไปเนี่ยมันเป็นแรงปรารถนามันเป็นความรู้สึกกับในเรื่องของอารมณ์บางทีเรารู้สึกว่ามาผิดทางเราก็จะรู้สึกเสียใจมากกว่านะครับพูดง่ายคืออารมณ์มันจะคูณสองเลยเวลาดีใจก็ดีใจคูณสองเวลาลบก็ลบคูณสองแบบนั้นเป็นต้นน่ะเพราะหนึ่งไม้มันหมายถึง passion ที่ยิ่งใหญ่การที่เรามี passion มากเกินไปแล้วเราควบคุมไม่ได้แล้วถ้ามันมาผิดทางคุณจะรู้สึกว่าแบบเหมือนโลกจะถล่มอ่ะทั้งที่ตามจริงเราคิดไปเองตามจริงแล้วแค่เราปล่อยวางทุกอย่างมันก็จบแต่เรากลับเลือกที่จะยึดติดเลือกที่จะยังคิดเยอะคิดมากอยู่ในความฝันและเราก็ไม่เลือกที่จะตื่นขึ้นมาจากความฝันแล้วมาอยู่กับความจริง เนี่ยคือหมายถึงว่าผู้หญิงคนเนี้ยเขา เขาอยากทำให้ให้เห็นว่าดาบที่ทิ่มแทงเธออยู่เนี่ย มันก็แค่ความฝันถ้าเธอตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายนั้น มาเผชิญหน้ากับความจริงอ่ะมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ไพ่เอออย่างที่ที่ความฝันบอกก็ได้ นะครับแบบนั้นเป็นต้นถูกไหมอ่าทีนี้เรามาดูกัน ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าถ้าเราลด passion ลงไปลดการใช้อารมณ์ลงไปบ้างอัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบเนี่ยใช้อารมณ์มากขนาดไหนหมายถึงการที่คือมันก็มีข้อดีอัศวินถือดาบขึ้นราศีกุมตุลเมถุนราศีธาตุลมนะครับมันแปลว่าการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเนี่ยมันหมายถึงไพ่เนี่ยอยากจะตีปริศนาว่าเราอะอาจจะสามารถเอาชนะอุปสรรคกับปัญหาได้นะถ้าเราใช้ความอดทนความพยายาม แต่การที่เราจับดาบเนี่ยมันแปลว่าเราต้องต่อสู้มันแปลว่าเราจะต้องเหนื่อยเราจะต้องยากเราจะต้องทุกข์บ้างนะครับมันจะไม่ได้สบายเหมือนจับถ้วยอืมจับดาบเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้องฝ่าฟันแต่มันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จกับในเรื่องของความสัมพันธ์ไพ่บอกว่าคุณต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงนะครับไพ่ Strength Strength คือผู้ที่แข็งแกร่งนะครับอย่ามัวแต่หลับไหลอยู่กับ อะไรที่มันเป็น negative อย่ามัวแต่อยู่ในจินตนาการความรู้สึกของตัวเองรู้จักปรับมุมมองบ้างบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่เรา มันไม่ใช่ความจริงเอาง่ายๆไพ่บอกว่าผมไม่รู้นะแต่ไพ่บอกว่ามันไม่ใช่ความจริง มันคือความรู้สึกที่คุณจินตนาการแล้วคิดต่อไปเองแบบนั้นถึงแม้เขาจะมี third party แต่บางทีเราอาจจะมองในเคสที่ร้ายที่สุด ทั้งที่ตามจริงเราน่าจะแบบเหมือนพยายามมองด้วยเหตุด้วยผลก่อน บางอย่างอะไรที่เห็นกับตาเนี่ยคุณเชื่อได้ แต่อะไรที่ไม่เห็นกับตาอย่าเพิ่งเชื่อ เพราะไพ่ Strength นะครับ มาบอกว่าเราต้องรู้จักเข้มแข็ง แข็งแกร่ง มองมุมกลับปรับมุมมองบ้าง อย่ามองแต่มุมมองเดียว การที่เรามองมุมมองเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าโลกแคบนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องปรับมุมมอง เราต้องรู้จักที่จะมองคนอื่นในด้านอื่นๆบ้างนะครับ แล้วก็พยายามมองความ เหมือนมองคนอื่นด้วยความยุติธรรม justice และก็ยุติธรรมในใจของตัวเองด้วย การยุติธรรมในที่นี้มันคือตาชั่งเนี่ยไม่ได้แปลว่ายุติธรรมอย่างเดียว บางคนแปลไพ่ตรงๆ คือยุติธรรมอย่างเดียวมันก็ใช่แหละ แต่บางทีมันมันพลิกไม่ได้พอ จริงๆแล้วอะครับ justice เนี่ยหมายถึงว่าเราก็ต้องทำตัวเป็นกลาง เราต้องรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา เราต้องรู้จักสมดุล balance ตัวเองบ้าง อะไรที่เยอะเกินไปเราก็ต้องปรับ อะไรที่น้อยเกินไปก็ต้องจูนเข้ามาอีกนะครับ เพื่อให้ทุกอย่างมันสมดุลอยู่ตลอดเวลา เพราะกฎแรงดึงดูดของจักรวาลนะครับ ทุกอย่างต้องสมดุล อะไรไม่สมดุลมันจะต้องจบแล้วก็พังลงไปนะครับ มันจะไม่ไม่คงอยู่ต่อไปอะประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ยการรับความจริงจากไพ่ Strength นะครับ เปลี่ยนแปลงสถานการณ์โดยการปรับมุมมอง แล้วก็พยายาม balance สมดุลตัวเอง แล้วก็ balance ความรู้สึกระหว่างเขาด้วย แล้วมันจะทำให้ตัวเราอะมีความรู้สึกที่แบบโอเค เปิดรับแล้วกล้าเผชิญหน้ากับความจริง แล้วเราจะรู้สึกว่า มันจะก้าวข้ามผ่านกับปัญหาและอุปสรรคได้แบบไพ่ใบนี้เลย อัศวินถือดาบ แต่ต้องไม่ใช้อารมณ์นะครับ คืออัศวินถือดาบเนี่ยมันเป็นด้านดีคือการเอาชนะปัญหาและอุปสรรค แต่ด้านเสียก็คือ ด้านเสียก็คือการใช้อารมณ์จนเกินไป ดังนั้นเนี่ยพอดิบพอดีเนาะ แล้วมันก็จะเป็นโอกาสเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดี การที่คุณกล้าเผชิญหน้ากับความจริง และการที่เราไตร่ตรองตรึกตรองที่ดี ถ้ามันไม่ดีจริงคุณก็ตัดจบและ move on ไป คุณก็อาจจะเจอกับสิ่งที่ดีมากกว่า แต่ถ้าเราคิดว่าเรายังมีแรงปรารถนาที่ยังอยากรอเขาอยู่ ยังตัดไม่ได้ขายไม่ขาดสักทีเนี่ย คุณก็ต้องใช้เวลากับการ healing ตัวเอง พยายามรักตัวเองให้มากๆนะครับ ถามว่ารักตัวเองเนี่ยรักยังไง บางคนไม่เข้าใจต้องแปลให้หมดเลย ก็การรักตัวเองคือ หนึ่ง อย่าจดจ่อกับเขามากเกินไป ต้องมีคุณค่าในตัวเองนะครับ ต้องรู้จักอดทนรอคอยให้ได้นะครับ หรือการมีคุณค่าในตัวเองแปลว่าเราต้องไม่ด้อยค่าตัวเองโดยการที่เราต้องไป จัดกับเขา หรือต้องไปเอาความจริง หรือเรียกร้องเกินไป เพราะการเรียกร้องมันคือการขาด คนที่ขาดแคลนก็คือคนที่ คนที่ตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากเท่านั้นแหละ ที่ต้องไปแย่งคนอื่น หรือต้องไปไฟท์กับคนอื่น ถูกไหม ถ้าเกิดเรามีทุกอย่างเต็มบริบูรณ์ เราจะรู้สึกว่าเราไม่ขาด เราก็รู้สึกว่าเราอยู่กับตัวคนเดียวได้ ถ้าเกิดเขาไม่เลือกเรา นั่นคือการรักตัวเอง เข้าใจหรือยังครับ แปลว่าแบบนี้เนาะ ไพ่เนี่ยบอกว่าบอกว่านะครับว่าอัศวินถือเหรียญ อันนี้ขึ้นราศีธาตุดิน ราศี กันพฤษภมังกรนะครับมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่เขาอาจจะกลับมาหาตัวคุณได้แต่ต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยหนึ่งคำว่าสักหน่อยหนึ่งนี่คือเดือนธันวานะครับนะเป็นต้นไปถึงมีโอกาสที่จะกลับมาได้เพราะอัศวินถือเหรียญเนี่ยค่อนข้างช้ากับการที่แบบทำอะไรแล้วเนี่ย ช้าๆได้พระสองเล่มงามแต่ก็มีความหนักแน่นความมั่นคงแต่มันอาจจะดูช้าหน่อยดูสลักแห่งกาลเวลามีตั้งสามอันแค่อันเดียวก็ต้องรอเวลาแบบนานพอสมควรแล้วแหละนะแต่ถ้าสามอันนี้คือแบบบอกเลยนะครับมันก็ต้องใช้เวลานานเนี่ยหน่อยกับการที่เราต้องอดทนและแก้ไขสถานการณ์แต่ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีได้แล้วคุณอาจจะเจอหนทางของแสงสว่างและอาจจะมีการกลับมาคืนดีกับเขาก็ได้เช่นกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูในช่วงเดือนหน้ากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ